ไหนนะคะที่รองานนะคะ เสื้อแม่ค้าคุณแม่จ๋านะคะ งานตัวนี้นะคะเป็นงานนะคะผ้านะคะลินินแต่งลูกไม้ ลูกไม้เกรดพรีเมียมคุณแม่จ๋านะคะ เป็นงานผ้าลูกไม้สวิตค่ะแม่ค่ะด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันแม่ขออนุญาตหันหลังคุณแม่จ๋านะคะ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันค่ะคุณแม่จ๋าเป็นทรง A ค่ะแม่นะคะ เป็นทรง A ค่ะนะคะ แบบสวมใส่ใส่กับผ้าถุงก็สง่างามใส่กับกางเกงก็ดูสวยดูสง่าค่ะคุณแม่จ๋านะคะลายนะคะลายสวยคุณแม่ บางเบาใส่สบายใส่แล้วไม่ร้อนใส่แล้วไม่คันค่ะคุณแม่ขานะคะ เป็นขนาด มีมาขนาดนะคะ 40 ถึง 46 ค่ะแม่ เดี๋ยวมาดูสีกันนะแม่นะนะคะ สีเหลืองทองค่ะแม่จ๋านะคะ สีเหลืองทองค่ะ ขนาดไซส์ 40 ถึง 46 ค่ะแม่ สีเขียวค่ะ ขนาดไซส์ 40 ถึง 46 ค่ะ สีขาวค่ะ ขนาดไซส์ 40 ถึง 46 ค่ะแม่ สีกะปิค่ะ 40 ถึง 46 ค่ะแม่นะคะ สีโกโก้ค่ะ 40 ถึง 46 ค่ะแล้วก็สีดำคุณแม่จ๋า 40 ถึง 46 ค่ะแม่ 40 ถึง 46 คุณแม่จ๋า พารา 790 เท่านั้นแม่ จ้องสีไหนอยู่อยากให้แม่ค้าเราใส่สีไหนให้ดูพิมพ์มาได้เลยแม่นะลงตามอกจริงได้เลยไม่ต้องเผื่อไซส์ลงตามอกจริงได้เลยไม่ต้องเผื่อไซส์